พร้อมไหมครับ เขี่ยลูกนี้โอ้โห ยิงอีก เล่นบอลเร็วนะครับโอ้โหได้โต้กับยูบ็อกลูกนี้เปิดสวยเอาบอลลงได้แล้วก็ยิงเซฟได้นี่ครับแม่ต้องเล่นจังหวะอย่างนี้แล้วจะไปไปไม่พ้นไปไม่พ้นบังแล้วก็อ่าได้ทุ่ม แล้วยูบ็อกได้ทุ่มนะครับมองหาเพื่อนแล้วก็มงสกัด หลายเล่นสั้นๆการดีดมาออกข้าง ชิปไปลูกนี้ดักไว้ได้ W บ็อก เอาลูกนี้ โอ้โหอันตรายเข้าไปแล้วครับ โอ้โหเป็นน่าจะเป็นประตูที่สิบเจ็ดแล้ว ในทัวร์นาเมนต์นะครับ หนีไปเป็นหก ประตูต่อศูนย์
คราวที่แล้วมันแพ้ทีมอะไร แพ้คราวที่แล้วสีขาวแพ้
แพ้เยอะปะ ใช่เหรอ
สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าสอง
สิงห์ขาวเนี่ยนะแพ้
อ้าวลูกนี้ ประตู เป็นลูกเตะจากมุม
มันแพ้ได้ไงวะ ทีมมันต้องเก่งเหรอ
แพ้พี่ดูอยู่ ไอ้ไม่ใช่พี่อาดูอยู่ เนี่ยแพ้ไอ้ไม่ไม่มั่นใจว่ากำแพงเพชรเปล่า หรือว่าแพ้ไอ้ สกายซิลเวอร์สี่สิบเจมบอยอะไรพวกนี้ ใช่คราวที่แล้วมันแพ้
แพ้ทางบอล
โอ้ยทางนี้ไอ้นั่นไม่เข้ากัน
เปิดโด่งมามงสกัดลูกนี้เดี๋ยวยูบ็อกเอาบอลลงดีดไปอ้าวตัวบังไว้ได้ไปฮะโอ้โหขายาวยิงไหลมาลูกนี้พักบอล จ่ายมายังไงไม่ยิงแล้วก็ไม่ยิงไม่ยิงแล้วก็ให้ไปลูกนี้ยิงจนติดประตู
อะไร ได้ยินไหม มันมันอยู่ตรงไหนล่ะใช่กระปะพฤกษ์เปล่า ก็สะพานที่สองไม่ต้องขึ้นนะ ออกซ้ายอ่ะไม่ต้องขึ้นสะพานที่สอง ไม่ใช่ร้านอะไรร้านกงเปล่า
อ่าลูกนี้ฟาว
ร้านอะไร ไม่ใช่ตอนนี้ แท็กซี่อ่ะก็รู้ว่า ทะเลอะไรวะ ไม่ใช่สะพานไม่ขึ้นสะพานโค้งมาแล้วแล้วข้ามสะพานแรกแล้วก็สะพานที่สองไม่ต้องขึ้น แล้วก็ข้ามสะพานแรก ไม่ใช่พูดถึงสะพานสะพานข้ามแยกเลยสะพานใหญ่ ข้ามมาแล้วก็สะพานใหญ่ที่สองไม่ต้องข้ามออกซ้าย เลยมาดิ ไม่ใช่กำนันแมนคือซอยนี่ซอยนี้ป่ะกำนันแมนอ่ะหนูซอยนี้ป่ะหนู
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
มันมันมีซอยไม่มันมันพอออกซ้ายแล้วมันไม่ต้องไม่ต้องข้ามแยก
เข้าไปอีกแล้วนะครับ
ฮะ ว่า ไพจิตรสปอร์ตแต่ว่าตอนนี้ดูร้านอาหารดีกว่าว่ามีร้านอะไร เออขับมาเรื่อยๆฮะ มันต้องเป็นสะพานข้ามแยก ข้ามมาก่อนสะพานหนึ่งและสะพานที่สองไม่ต้องข้าม
โอ้โหลูกนี้โดนลุมอ้าวได้บอลแล้ว จิ้มไป มองยังไงครับยังไงโอ้ยโดนสกัดไว้ว่าง อ้าวลื่นเอง เอาบอลลง วิ่งตามเร็ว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 เอา เปิดโดงโอ้โหยืนอยู่คนเดียวเลย ให้ไปลูกนี้โอ้โห ไปเหยียบบอล อยู่บอล ออกข้างลูกนี้มีโอกาสแล้วเปล่า ไปไปเองไปเองแล้วก็โดนอ่าออกหลัง โอ้ตะโกนเรียกลั่นเลยไม่ไป สกัดไว้ได้อยู่เดี๋ยวมียกมีโอกาสอ้าวไปเหยียบบอลโดนดักไว้ได้ ให้ไปลูกนี้ เตะทิ้งไป เตะทิ้งหรือเตะอัด ทุ่มไปพัก ดีดคืน ทีมไป เล่นแล้วงงนะ ทีมสิงห์ขาวก็เฮ้ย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 อ้าวเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้แล้วยืนตะเบะด้วย โอ้ยิงแม่ลูกไม่โดนใครแล้วพุ่งเข้าไปเลยนะครับ ก็หนีไปเป็นแปดประตูต่อศูนย์ ตรงลูกนี้ข้ามไป แต่บอลอยู่สิงห์ขาวคืนหลัง ให้มา ยังได้ครับหมายเลขสิบลูกนี้แต่ยังไงไหลไป ชิปไปลูกนี้ประตูเซฟแล้วก็โอ้เตะมุม คู่ต่อไปนะครับเป็น เป็นคู่ไหนพี่แสบ วี เอส บุรพาป่ะใช่ไหม วี เอส บุรพากับออยน์วัน ใช่ไหมฮะสลับขึ้นมาโอเค เตรียมตัวเลยนะครับ วี เอส บุรพากับออยน์วันนะครับเตรียมตัวลงสู่สนามได้เลยนะครับ ดีดลูกนี้ เอาแย่งคืนแล้วก็อ่า เป็นลูกทุ่มของสิงห์ขาว จ่ายลูกนี้ป๊อปยังไงยังไง ไหลไปเปิดไปเข้ามาโดนดักลูกนี้ประตูเซฟได้โอ้โหม้วนสามรอบ วางบอลมามงไว้เพื่อนมงเติมเข้าไปลูกบอลเด้งโอ้โห ประตูได้บอล เปิดโด่งมาเลย จะจ่ายไม่ทะลุ ให้ไป แม่ควาย เอาลูกนี้โดนตัดไว้ได้ เอาคืนครับ ไขว้หลอกไปเองไปเองลูกนี้ยังไงยังไงไหลแล้วก็ยิง โอ้โหไม่เข้า
ฮัลโหล เข้าแล้วใช่ไหม เนี่ย ใช่ก็เนี่ยเนี่ยชื่อก็ชื่อเนี่ยเปิดประตูอยู่ใช่ไหม เดินเข้ามาเลยเดินเดินเข้ามาสนามสี่เนี่ยเนี่ยพี่นั่งมองอยู่เนี่ยพี่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยมองมาข้างบนเนี่ยเห็นพี่ยัง นี่ไง ไม่ไม่ใช่ที่ที่ลงไปไม่ได้กำลังพากอยู่ เดินเดินเข้ามาถึงเดินเข้ามาถึงเดินที่เห็นเดินบอกให้เดินเข้ามาในสนามสี่
เอานะครับ
เดินเข้าตรงเข้ามาเลยในสนามสี่อ่ะ ไหนอ่ะเดินเดินเข้าไป พี่เห็นอยู่แบบเดินเข้ามาเนี่ย เออเออเดินตรงเข้ามาตรงเข้ามา มาเดินมาตามทางเห็นพี่ยังที่อยู่บนมองขึ้นมาดิ เออเออ เดินขึ้นกระไดมาเลย
อ่าลูกนี้เปิด ผู้รักษาประตูจับบอลยิงโอ้ยโดนดักเอาไว้ อาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ อ่าทุ่มเข้ามา รอความพร้อมให้ประตูพร้อมก่อนแล้วเล่นต่อ จ่ายมาลูกนี้ ผมอยู่บล็อก ยิงลูกนี้ออกครับแม่ ได้เตะมุม
หลังคือตั้งตั้งตั้งไว้ก่อน ไม่เห็นแท็กซี่มันรู้มันแข้งท้อง เออเชื่อพี่เด็กแท็กซี่มันก็ตามแม่งพอเห็นเห็นผู้โดยสารมันก็รู้ทางเข้าสนาม
ชี้ไปลูกนี้ ชี้ไปอ้าวออกไหมไม่ออกยังไม่ออก ไปอ้าวออกไปแล้ว เฮยู เอา <laughs> ดับยูบล็อกได้ทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามา เอาบอลลง จ่ายทะลุตรงกลางมาดักไว้ลูกนี้เอาโดนแย่งไปเอายังวิ่งวิ่งแย่งกัน ทันไหมทันไหมอ้าว สิงห์ขาวได้บอลอยู่ จ่ายทะลุตามไม้เพื่อนหมายเลขสิบห้า ไหลไปลูกนี้ พลิกพลิกไหมพลิกไหมจ่ายทะลุตรงกลางแล้วก็แปะเซฟได้ประตูจิ้มไปที่ เข้าไว้จนได้ หนีเป็นเก้าประตูต่อศูนย์เลย อ่ามีการเปลี่ยนตัวนะครับสิงห์ขาว อ่าออกไปแล้วฮะเข้าไปเลยสิบสองเข้าไปแทนแปด
ไอ้นิดบอกจะมาที่โทรมาบอกไม่ไปแล้วรออยู่ตรงนี้เสร็จแล้วไปพากูไปบ้านกินไหนมา เข้าทีแรกจะเข้ามาไม่ยอม เดี๋ยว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  กินป่ะ เนี่ยเดี๋ยวกิน เกม กินด้วยกันเลยกับใคร ยำแหนมรู้จักแหนมเปล่าคนคนจังหวัดอะไร ลูกน้อย
เปิดโด่งโอ้โห ลูกนี้ยิงยิงหรือเปิดหรือจะทำอะไร คู่ต่อไปนะฮะเตรียมเลยฮะเตรียมลงสนามทวีสบุรพาพบกับออยวัน ไหลออกข้างเส้นลูกนี้โอ้โหให้บอลจังหวะน้ำหนักแม่เหมือนเล่นกันมานาน เปิดลูกนี้ประตูเซฟโอ้โหยังได้อยู่แล้วก็ คืนหลัง ยิงไกล อ้าวเข้าไปอีก เออประตูกระโดดเซฟแล้วครับแต่ไปชนประตูเข้านะฮะ ก่อนบอลชนชนคานแล้วชนประตู สิบประตูต่อศูนย์
ออกลายเหลือง
ไอ้สิงห์ขาวใครว่างๆเปลี่ยนอ่าเพราะผิวหมึกสามคนออกเถอะ ยิงลูกนี้อ้าว เปลี่ยนครบแล้วด้วยโอ้โห
ยิงครบโหลหนึ่งเลย
อ่ะยิงไปโหลโหลละร้อยป่ะ เอาละครับลูกนี้
ปล่อยให้เขายิงอ่ะ
ก็ถือว่าจิ้มไปลูกนี้โอ้ยแก ออกไป ก็ถือว่าทีม W Box ถือว่าเป็นถือว่านักเตะถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับได้เตะกับนักเตะต่างชาติที่ฝีเท้าอ่าเหนือกว่าเรานะครับเราได้ถือได้เป็นประสบการณ์นะครับ W Box นะครับ อย่าไปมองถึงสกอร์นะครับมองถึงจังหวะเกมนะครับเราจะได้รู้นะฮะว่าเวลาชาวต่างชาติเนี่ยขาเขายาวกว่าเราเนี่ยเขาได้เปรียบกว่าเราตรงไหน เขาวิ่งเขาเขาวิ่งสิบเก้าถึงประตูเราวิ่งสิบแปดเก้า ดูมันมงวิ่งมันมง เป็นลูกตั้งเตะจากประตู เปิดมา จะไปเองไปเองแล้วครับไปเองโดนดักไว้ยังไงฮะยังอยู่ไหลเข้าไปไม่มีใคร โดนดักไว้ได้อันนี้ว่าโอ้โหดีครับดักทางได้ ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีก มาดูเอาลูกนี้ นี่ครับ อ้าว บังบอลนะครับ ไหลไปลูกนี้เอาเข้าไปแล้ว อ้าวนะครับเข้าไปอีกเป็นสิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์ เริ่มเคลียร์เล่นกันอีก กำลังหาเหลี่ยมอยู่ แล้วก็ยิงลูกนี้ข้ามคาน เอาบอลแม่ไม่ดีนะครับตรงนี้ สิงห์ขาวเปิดออกข้าง ไปเองนะลูกนี้ไหลให้เพื่อนแล้วก็ ยังไม่ยิงดีด ไหนจะโชว์ ผมอยู่บล็อกยังไม่ยอมนะครับไม่ยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมตรงนี้ ยังไปได้อยู่เห็นไหม ทำได้เหมือนกันแม่แต่จังหวะเติมให้มา ฟาวล์อะฮะ อ๋อมีการฟาวล์ก่อน ลูกนี้ เปิดก็ยิงเรียกนะครับ ตีกำแพงออกไป ไหลสั้นๆเอาโดนดักไว้ได้โอ้โหแล้วเล่นเร็วเลยนะครับ ยิงลูกนี้เข้าไปอีกแล้ว
พอแล้วโหลหนึ่ง
โหลประตูต่อศูนย์ เอาเวลายังเหลืออยู่นะครับเหลืออีกสองนาที เอาแต่ลูกนี้ก็ไป ติด ไข่ขาหลอกหลอกยังไงครับหยอกหลอกยังหลอกอยู่อ้าวโดนดักไว้ได้นะครับหลอกหลอกยังไงครับกินไป ถ่ายมา ลูกนี้วิ่งโอ้โหโอ้โหทันไหมทันแล้วก็ให้มา ไหลมาลูกนี้ออกมาเข้าไว้เข้าไปอีกแล้ว สิบสามประตูต่อศูนย์ แหมถือว่า W Box นี่ถือว่าใจสู้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับได้เตะกับ นักเตะต่างชาตินะฮะหลายคนนะฮะ
โดนใบเหลือง
อ้าวโดนใบเหลืองไปนะครับ เปิดโดงแม่
ข้อหาถอดเสื้อดีใจ
ไปถอดเสื้อนะครับดีใจไปถอดเสื้อ
ยอด หยิบเหล้าหยิบเหล้า รอบนี้ผมพี่
ให้มาลูกนี้โอ้ย เวลาในสนาม เหลืออีกแค่ครึ่งนาที
เกมจะกลับบ้านยังอ่ะ
เปิดมาอ้าวเพื่อนทันไหมทันไหมโอ้ยังทันอยู่ให้ไม่บอกไม่กล่าว เกม เปิดโดงพักอกลูกนี้ ไปไหลไปโอ้ยังยิงไว้ได้ยังไงครับยังไงยังไงยังไง ยังไงจะยิงประตูเอ้าแล้วก็ยังไงครับประตูยิงเยอะครึ่งแล้วก็จิ้มเข้าไปอีกแล้ว เป็น สิบสี่ประตูต่อศูนย์
ไอ้ดำนี่คนเดียวเลยนะ
ชนกันทำไมวะ สิบสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ อาเวลาในสนามหมดแล้วผู้ตัดสินทดเวลาเจ็บสิบห้านาที <laughs> พูดเล่นพูดเล่น แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับสิบสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสิงห์ขาวก็เอาชนะไป นะครับ W Box นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับได้แข่งกับผู้เล่นที่ต่างชาตินะครับ ดีนะวันนี้ไม่เอา